สวัสดีครับเพื่อนช่างกลับมาพบกับ JSC Tools อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เรามีสินค้าตัวใหม่นะครับ เป็นเครื่องสแกนระดับ Professional นะครับ เป็น G-scan สอง นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งรองรับไฟ สิบสอง โวลต์และ ยี่สิบสี่ โวลต์ หมายถึงรถบรรทุกด้วยนะครับ มาดูฟังก์ชันการทำงานของ G-scan สอง กันนะครับ เริ่มต้นด้วยการเปิด ปุ่ม power ตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเริ่ม ประมวลผลนะฮะ ก็จะเริ่มประมวลผลทำงานนะครับ หน้าจอ ชัดระบบ เอช ดี นะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าจอสดใสนะครับ ตัวนี้เครื่องก็จะทำการบูต ตัวเองขึ้นมานะครับ ตัวนี้เป็นหน้าจอหลักของ G-Scan นะครับ ก็จะมีฟังก์ชันอยู่หลากหลายยี่ห้อนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันของอการใช้งาน Utility ต่างๆนะครับ ก็จะมีพวกการ convert ต่างๆ มาตรวัด โอ บี ดี ทู ต่างๆ เยอะแยะนะครับ เครื่องคิดเลข นะฮะ เครื่องคิดเลขนะครับ อยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการย้อนกลับ นะฮะ ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ เยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อันนี้เรามากลับมาที่หน้าหลักนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการปรับแต่งนะครับ ปรับแต่งหน้าจอแสงสีเสียงภาษาต่างๆ พวกนี้นะฮะ เวอร์ชั่นต่างๆนะครับ เป็นการปรับแต่งนะครับ อันนี้ย้อนกลับนะครับ หัวข้อหลักของ G-Scan ก็จะเป็นตัว การ์ด เอส ดี นะครับ การสแกนรถยนต์แบบ โอ บี ดี ทู นะครับ การสแกนรถยนต์แบบเลือกรุ่นเลือกยี่ห้อนะครับ การใช้งานเครื่องสแกนแบบเป็นมิเตอร์นะครับ แบบเป็นมิเตอร์ ตัวนี้เราจะต้องต่อตัวมิเตอร์เข้าไปนะครับ ตัววัดสายวัดเข้าไปแทนตัวนี้นะฮะ ถ้าจะใช้แบบมิเตอร์นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการบันทึกข้อมูลต่างๆ อยู่ในนี้นะครับ อันนี้เราไม่ได้บันทึกอะไรนะครับ ย้อนกลับมาหน้าหลัก อันนี้ก็จะเป็นการทำงานแบบฟังก์ชัน โอ บี ดี ทู นะครับ เป็นการสแกนแบบง่ายๆนะครับ สแกนเฉพาะเครื่องยนต์เป็นหลัก นะฮะ เพื่อนช่างก็กดเข้าไปตรงนี้นะครับ มันจะเข้าไปหา อัตโนมัตินะครับ มันจะไปหารถเองว่าเป็นรถรุ่นอะไร นะฮะ เราไม่ต้องตอบคำถามอะไรมันเยอะนะครับ ตัวนี้ มันจะใช้เวลาในการหาสัก แป๊บหนึ่งนะครับ ในฟังก์ชัน โอ บี ดี ทู หรือ โอ บี ดี สอง นะครับ อันนี้ง่ายๆเลยนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะขึ้นมาอย่างนี้ แสดงว่าเรียบร้อยแล้วนะครับ มันหาเจอแล้วนะครับ ตัวแรก นะครับ ก็จะเป็นการอ่านโค้ดจะเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นการดูค่าสดนะครับ อันนี้เป็นการเทสความพร้อมของเครื่องยนต์ พวกความตึงหย่อนสายพานพวกนี้นะครับ ในรถบางรุ่นนะครับ มันจะเข้าไปทดสอบทุกระบบ นะครับ รองรับเฉพาะรถบางรุ่น อันนี้จะเป็นค่าสดของเครื่องยนต์นะครับ ค่า Data Stream นะครับ ตัวนี้ก็เป็นการอ่านโค้ด นะฮะ อันนี้การอ่านโค้ดนะครับ ไม่มีโค้ดนะครับ no ดี ที ซี นะฮะ อันนี้ถ้าเราจะลบก็ลบตรง erase ตรงนี้นะครับ ลบโค้ด ไม่มีโค้ดแล้วก็กดย้อนกลับหนึ่ง step ตรงนี้เป็นการย้อนกลับหนึ่ง step นะครับ ตัวนี้เป็นการมอนิเตอร์การตรวจสอบต่างๆของเครื่องยนต์นะครับ อันนี้เป็นการดูค่าสดของเครื่องยนต์ ตัวนี้หน้าจอ เอช ดี นะครับ สดใสนะครับ อันนี้เป็นการดูค่า Data ของเครื่องยนต์รุ่นนี้นะฮะ ดูรอบเครื่องยนต์ ดูปีกผีเสื้อพวกนี้นะฮะ ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเลื่อนดู แต่ละตัวที่เราอยากจะดูนะฮะว่าเราอยากจะดูอะไร สมมุติเราอยากจะดู Air โฟร์ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ Air โฟร์ ก็จะวัดได้ประมาณ สิบเจ็ด กรัม ในรอบเดินเบานะครับ ผมจะทดสอบเร่งเครื่องดู การวัดปริมาณอากาศนะครับ ค่ามาตรฐาน Air โฟร์ นะครับ เราก็เลื่อนลงมา เราอยากจะดูอะไร สมมุติเราอยากจะดูราง common rail นะครับ ก็เข้าไปหาราง common rail ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับ ราง common rail สามหมื่นสอง สามหมื่นห้า สามหมื่นสี่ ประมาณนี้ราง common rail นะครับ ทดลองเหยียบคันเร่งดูนะฮะ เห็นไหมครับ อันนี้คือราง common rail นะครับ เราอยากดูอะไรก็เลื่อนดูนะครับ เป็นค่าสดๆของเครื่องยนต์คันนี้นะครับ เราอยากทดสอบคันเร่งนะฮะ คันเร่งตัวนี้ นะครับ คันเร่ง E นะฮะ ลองดู เห็นไหมครับ คันเร่ง D นะครับ มีเซ็นเซอร์คันเร่งอยู่สองตัวนะครับ ครับ อันนี้เป็นการดูแบบง่ายๆนะครับ อันนี้คือเป็นการเข้าวิธีแรกจะเป็นการเข้าแบบง่ายๆนะครับ นี่ย้อนกลับ ย้อนกลับอีกรอบหนึ่ง มาดูการเข้ารถแบบเลือกรุ่นเลือกยี่ห้อกันบ้างนะครับ ตัวนี้มันจะถามเยอะหน่อย จิ้มเข้าไปที่ ตรงนี้นะฮะ จะสังเกตตรงนี้นะครับ เป็นการเลือกโซนนะฮะ โซนของรถนะครับ มันจะให้เราเลือกโซน ตัวนี้เรากำลังเลือก All นะครับ เลือกทุกโซนเลยนะครับ อันนี้โซนยุโรป เอเชีย นะครับ อเมริกานะครับ United States นะครับ อเมริกา อื่นๆนะครับ นี่เป็นฟังก์ชันของตัว G-Scan เขาแถมมาให้นะครับ มาดูฝั่งทางยุโรปนะครับ ออดงออดี้นะครับ อันนี้มันจะเรียงตามตัวอักษรนะ เราอยากจะเรียงแบบใหม่ นะฮะ เราเรียงแบบใหม่ เรียงแบบตามออเดอร์ หมายถึงตามที่เราคลิกเข้าไปบ่อย มันก็จะจัดขึ้นมาหน้าบนสุดให้เรานะครับ อันนี้เป็นการเรียงตามตัวอักษร นะครับ A B C เราจะเรียงตามตัวอักษร นะครับ สมมุติเราจะสแกนคันนี้เป็น Mitsu Titan Plus นะครับ เราก็เข้าไปที่เอเชียครับ เลือก Mitsu นะครับ อันนี้รถใหญ่นะ รถยี่สิบสี่โวลต์นะครับ เราก็เลือกรถเล็กนะครับ Mitsu ใน Mitsu ก็จะมีในส่วนของ International คือทั่วโลกนะครับ มาตรฐานทั่วโลก หรือว่าเป็นของญี่ปุ่นนะมันถามเราญี่ปุ่นหรือของมาตรฐานทั่วโลก นะให้เราเลือก International นะครับ เพราะว่าญี่ปุ่นมันฟังก์ชันมันจะน้อยนะครับ เราเลือกตัวนี้นะครับ ของมิตซูมันเข้าได้หลากหลายแบบนะครับ อย่างตัวนี้ไททันพัทเนี่ย ให้เราเลือกที่ From สองศูนย์ศูนย์ห้า ขึ้นมานะครับ เป็นตัวนี้นะฮะ จิ้มเข้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการเลือกระบบของ รถยนต์ว่าเราจะไปค้นหาอะไรข้อบกพร่องของอะไรนะครับ สมมุติเราจะไปค้นหาข้อบกพร่องของเครื่องยนต์ ก็มิตซูเรียกตัวเองว่า เอ็ม พี ไอ นะครับ เอ็ม พี ไอ นะครับ ย่อมาจาก Multi Point Injection นะครับ เป็นการรวมการฉีดของอากาศและน้ำมันนะครับ ระบบของเขานะครับ ก็จิ้มเข้าไป พอจิ้มเข้ามาที่เครื่องยนต์ เราก็มากดตกลง ซึ่งเป็นภาษาไทยนะฮะรุ่นนี้อยู่ข้างล่างนี้นะครับ กดตกลง นะครับ เครื่องมันก็จะเข้าไปหาเครื่องยนต์ตามคำสั่งของเรานะครับ อันนี้มันกำลังเข้าไปหาเครื่องยนต์อยู่ นะอันนี้มัน พอเข้ามาที่เครื่องยนต์ ก็จะมีฟังก์ชันให้เราอยู่ประมาณ ห้าถึงหก ฟังก์ชันตัวนี้นะครับ อ่านข้อบกพร่องดู Data Read นะครับ ดูการบันทึกไว้นะครับ การสั่ง Active Test เครื่องยนต์นะครับ Special Function นะครับ การดู อี ซี ยู ข้อมูลของกล่องสมองกลนะครับ ลองอ่านโค้ดรุ่นนี้ดูก่อนแล้วกันนะครับ Diagnostic Trouble Code นะครับ เข้าไปอ่าน ปัญหาของรถคันนี้นะฮะ ว่ามีปัญหาอะไรอยู่ไหมนะครับ ก็จะเจออยู่ สอง ปัญหา ยู หนึ่งหนึ่งศูนย์สอง และ ยู หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ ซึ่งมันฝังอยู่ในกล่องรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ ของ Mitsu นะฮะ ก็เป็นโค้ดปกติสั่งลบไม่ออกนะครับ ตัวนี้นะครับ เราจะลบมันก็ลบไม่ออกนะฮะ อันนี้ก็ย้อนกลับ นะเราย้อนกลับ ทีนี้ สมมุติเราจะดู Data Read นะฮะ หรือข้อมูลสดนะครับ ก็เข้าไปดูที่ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นค่าสดๆของเครื่องยนต์คันนี้นะครับ อ่านี่ นี่คือการดูแบบรวมทั้งหมดนะฮะ ดูแบบรวม ทั้งหมดของรถคันนี้เลยนะครับ เราอยากจะดู เครื่องยนต์นะครับ รอบเดินเบา เป้าหมายเดินเบานะครับ พวกนี้นะฮะ แอร์ สัญญาณแอร์นะครับ รีเลย์แอร์นะครับ แอร์นะครับ เราสามารถจะดูได้หมด สวิตช์แอร์นะครับ อุณหภูมิน้ำมันนะครับ พวกนี้ อันนี้เป็นการไล่ไปดูแต่ละจุดแต่ละจุด นะครับ ของตัวนี้นะฮะ นี่เราก็กดเลื่อนไปหาดูนะครับ นี่คือเซ็นเซอร์ ทั้งหมดของรถยนต์คันนี้นะครับ นี่เราก็เลื่อน เวลาเราเลื่อนเลื่อนด้านนี้นะครับ มันให้คลิกด้านนี้นะ สำหรับรุ่นนี้มันไม่มีตัวฟังก์ชันให้เรากดเลื่อนนะนะครับ ไม่มีปากกาให้เราจิ้มนะ เรากดที่ตรงนี้นะเพื่อเลื่อนดูเองนะครับ อันนี้อันนี้หมดแล้วนะครับ อันนี้ก็ย้อนกลับ นะครับ ย้อนกลับ ครับ อันนี้คือค่าสดของรถยนต์คันนี้นะครับ ก็ขอข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อนนะครับ ก็จิ้ม ย้อนกลับนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เราบันทึกไว้นะครับ ตัว record นะครับ ที่เราบันทึกเราเข้ามาดูที่ตรงนี้ว่าเราบันทึกอะไรไว้บ้างนะครับ อันนี้ อันนี้ก็จะมีการบันทึก capture หน้าจอไว้ตัวนี้นะครับ เข้าไปดูว่าเรา capture อะไรไว้นะฮะ เรา capture อะไรไว้นะครับ run นะใช้ run ตัวนี้นะครับ นี่คือที่เรา capture ไว้นะฮะ capture ย้อนกลับมานี้ไม่มีแล้วนะครับ เรา capture ตัวเดียวไว้นะครับ อันนี้ก็กดย้อนกลับ นะครับ ปิดนะครับ ย้อนกลับ ตัวนี้นะครับเป็นการย้อนกลับ นะครับ การ test เครื่องยนต์นะฮะ Active Test นะครับ นะครับตัว Active ตัวนี้นะครับ หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Actuator นะครับ Test นะครับ ลองเข้าไปดูนะครับ การสั่ง test ตัวนี้นะครับ ไปดูว่ามัน test อะไรได้บ้างนะครับ อันนี้คือคำสั่ง test เครื่องยนต์นะครับ มาดูคำสั่ง test เครื่องยนต์กัน เลื่อนดูนะครับ การ test หัวเผารีเลย์ test รีเลย์แอร์พวกนี้นะครับ การสั่งหยุดหัวฉีด ตัดหัวฉีดทีละสูบ อี ที อาร์ ปีกผีเสื้อ ดี พี เอฟ อี ของเครื่องยนต์นะครับ วี จี Turbo Solenoid นะครับ หัวเผา หมดแล้วนะครับ ลองเลื่อนขึ้นไปดู ผมจะลองสั่ง cut นะหรือสั่งตัดเครื่องยนต์ดูนะครับ ผมจะลองตัดสูบสี่แล้วกันนะอันนี้สูบสี่ จะลองตัดสูบสี่ตัวนี้ดูนะครับ Injector แปลว่าหัวฉีดนะครับ Injector อันนี้ผมเลือกหัวสี่นะครับ มาคลิกเลือกที่ด้านล่างนะครับ เลือก เลือกหัวสี่นะครับ พอคลิกเลือกหัวสี่มันจะให้เราเริ่มต้นตรงนี้นะครับนะครับเพื่อนช่างนะครับเราคลิกเริ่มตรงนี้ก็จะเริ่มตัดหัวฉีด ปุ๊บอ่าสั่นเครื่องยนต์สั่นแล้วนะครับ ตัดหัวฉีด stop ครับหยุดครับ หยุดหยุดการทำงานของหัวฉีดเห็นไหมฮะ อันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันคล้ายๆกับของยี่ห้ออื่นนะครับ อันนี้เราก็ลองย้อนกลับ การย้อนกลับถ้าปากกาเราจิ้มไม่สะดวกกด อี เอส ซี ตรงนี้ก็ได้นะครับ นะฮะย้อนกลับออกมานะครับ Special Function มีอะไรบ้างนะครับ ลองเข้าไปดู นะการ test เครื่องยนต์ การสั่ง test เครื่องยนต์ นะฮะดูไปดูการ test เครื่องยนต์ ก็จะมีการ test การรั่วของเครื่องยนต์นะครับ มันบอกว่าให้กด เอฟ หนึ่ง นะ ถ้าเราจะ test การรั่วให้กด เอฟ หนึ่ง ปุ่ม เอฟ หนึ่ง นะครับ การรั่วของน้ำมันนะครับ อันนี้เรา cancel ไปก่อนนะครับ การ learning อ่ามาเรา learning อะไรได้บ้างใน Triton คันนี้นะครับ มาดูการ learning เป็นการ learning หัวฉีดนะครับ small injection นะครับ เป็นการ learning กระแสของแบตเตอรี่นะครับ มันจะ calibrate แบตเตอรี่ให้เราด้วยนะครับ บางครั้งกระแสมันค้างเราเปลี่ยนแบตเตอรี่เราพ่วงแบตพวกนี้เราสามารถจะ calibrate ตัวนี้ได้นะครับนะ calibrate แบตเตอรี่ก่อนนะครับ กระแสมันมากเกินมันน้อยเกินนะครับ อันนี้ก็ย้อนกลับ นะครับ การ initialization นะครับ หรือการเริ่มต้นนะดูว่าเราสามารถเริ่มต้นใหม่อะไรได้บ้างนะครับ เป็นการเริ่มต้นเครื่องยนต์ใหม่ นะครับ เป็นการเริ่มต้นปั๊มใหม่ได้นะครับ กด เอฟ หนึ่ง นะครับ คือการ supply ปั๊มนั่นเองนะครับ ดี พี เอฟ อี นะครับ เป็นการตรวจสอบค่าไอเสียนะครับนะครับ อันนี้ ดี พี เอฟ อี นะครับเราเริ่มต้นได้นะครับ Oil Service นะครับ การ Reset Oil Service บอกให้เขาบอกให้กด เอฟ ห้า นะครับ เป็นการ Reset Oil Service นะครับ อันนี้เราก็กลับก่อนนะครับ กลับกดกลับ การลงโค้ดหัวฉีดนะฮะ มาตัวนี้ ครับ การลงโค้ดหัวฉีด นะครับ อันนี้ก็ลองโอเคดูครับ ฮะนี่สูบหนึ่งนะฮะ สูบหนึ่งสูบสองนะเลือกได้ทีละสูบนะฮะลงโค้ดหัวฉีด อันนี้คือหัวฉีดสูบหนึ่ง ถ้าเราจะลงเราก็กดโอเคนะฮะเราก็อ่านโค้ดเก่าก่อน อันนี้โค้ดกับหัวฉีดเก่านะฮะที่ฝังอยู่นะครับ number เจ็ดสิบเนี่ยนะฮะเบอร์หนึ่งก็ไปดูที่หัวฉีด นะครับว่ามันตรงกันไหม ถ้ามันไม่ตรงก็มาลงใหม่ด้วยการกดโอเคเข้าไป นี่ก็จะเป็นการลงใหม่นะครับ ก็ใส่เข้าไปนะครับหมายเลขอะไร นะฮะ พอเราใส่เสร็จแล้วก็กดโอเคนะแต่ว่าอันนี้เราก็ cancel ไปก่อนเนาะครับ cancel ตัวนี้ไปก่อน cancel อีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับ การลงหัวฉีด นะครับ ดี พี เอฟ อี นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการ ทำงานกับค่าไอเสียของรถยนต์ในรถรุ่นใหม่ๆ นะครับ ก็จะมีตัวตรวจสอบค่าไอเสียของรถยนต์ตัวนี้อยู่เวลาเราเปลี่ยนไปแล้วนะครับ อันนี้จะข้ามขั้นตอนนี้ไปก่อนนะครับ cancel นะครับ เวลาเราจะย้อนกลับนะเราก็กดที่หน้าจอก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ มันก็จะย้อนไปเรื่อยๆนะครับ ย้อนกลับไปเรื่อยๆนะครับ การทำงานคร่าวๆของตัว G-Scan สอง ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยของ G-Scan นะครับ ที่ค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับสำหรับเครื่องตัวนี้นะราคาก็ไม่แพงมีชุดเล็กชุดกลางชุดประหยัดนะครับ ชุดเล็กก็ราคาไม่แพงแสนหน่อยๆนะครับ ตัวนี้ ก็เวลาเราจะปิดเครื่องก็ กด off ตรงนี้นะครับ กดปิดตรงนี้นะครับ ปิดเครื่องนะครับ ถ้ามันจะปิดประมาณสี่วิห้าวินะครับปิดหรือเราจะกดปิดเองก็ได้ตรงนี้นะกดปิดเองก็ได้อันนี้ก็ปิดเครื่องแล้วนะครับ ก็ทีมงาน JSC Tools ก็ขอขอบคุณเพื่อนช่างที่ติดตามชมวิดีโอการสาธิตการใช้งาน G-Scan สอง นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณเพื่อนช่างทุกท่านที่ติดตามครับขอบคุณครับ